แตกต่างจากการทำออนไลน์ทั่วไป ถ้าคุณไปเปิดคอร์สสอนออนไลน์นั่นคือคุณขาย ขายความรู้ขายโน้ตฮาวของคุณขายคอร์สขายแคมป์ก็อีกแบบหนึ่ง product ของคุณ product ของคุณคือขายขายความรู้ของคุณ แต่นี่คือมีผลิตภัณฑ์ให้มีแพลตฟอร์มให้ เราค่ะทำธุรกิจ ให้คุณอ่ะ มองเห็นนะหลายคนว่าไม่ชอบงานขาย ไม่ชอบงานขาย ของเรามีผลิตภัณฑ์ จะบอกว่าไม่ชอบงานขายก็ได้ค่ะแต่ถ้าคุณชอบงานที่จะช่วยเหลือผู้อื่น คุณจะใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ คุณจะใช้คำว่าคุณอยากช่วยเหลืออยากส่งต่ออยากสอนคนแต่ผลลัพธ์ที่กลับมาจะเป็นรายได้ให้กับคุณ มันอยู่ที่คุณอ่ะ เข้าใจ เข้าใจมากน้อยขนาดไหนถามว่า ครูกระแตได้ขายกาแฟไหมคะไม่ค่ะ หลายคนเขาอยากได้สุขภาพ เขาอยากได้สุขภาพ เขาก็ทักว่ากาแฟนี้ค่ะช่วยอะไรได้บ้าง เฮ้ย เห็นกินกาแฟเหรอ เห็นกินกาแฟยี่ห้อนี้อยู่เหรอเห็นทำอยู่แบรนด์นี้เหรอโอ้ยประสบความสำเร็จขนาดนี้เหรอเขาอยากกินเขาอยากได้สุขภาพเขาอยากมีรายได้ เรายังไม่ได้ขายอะไรเลยนะคะถ้าคนชอบงานที่แบบว่าเกลียดการขายแต่จริงๆอ่ะ ขอให้คุณนะคะปรับเปลี่ยนเลยค่ะให้รักงานขายแต่งานขายคุณจะ ทำยังไงให้ถึงผู้คนให้มากที่สุดทำยังไงให้เขาค่ะตัดสินใจอะค่ะ